วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายชัยยาพรหมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ ลงพื้นที่ตรวจราชการและติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสุรศรีกิตติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมผู้เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่พร้อมสรุปสถานการณ์น้ำและแนวทางในการป้องกันและแก้ปัญหาอุทกภัย ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า จากสถานการณ์ฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำสายหลักเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มน้ำชีมูลในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สถานีวัดน้ำแม่น้ำมูลหรือสถานี เอ็ม เจ็ด อำเภอเมืองอุบลราชธานี มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อย มีปริมาณน้ำไหลผ่านที่ สองพันหกร้อยแปดสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีแนวโน้มทรงตัว กรมชลประทานได้ใช้อาคารชลประทานทางตอนบนของลุ่มน้ำชี เขื่อนชนบท เขื่อนมหาสารคาม เขื่อนวังยาง และแม่น้ำมูล เขื่อนราศีสไลย เพื่อหน่วงน้ำและผันเข้าระบบชลประทานนำไปเก็บไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งหน้า พร้อมเร่งระบายน้ำแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงในอัตราประมาณ สามพันสี่ร้อยหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปัจจุบันระดับน้ำในแม่น้ำโขงยังต่ำกว่าระดับแม่น้ำมูลประมาณ สอง เมตร ทำให้การระบายน้ำยังคงทำได้ดีในการนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาหนทางในการบริหารจัดการน้ำให้ดีที่สุด ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นให้น้อยที่สุด เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนต่อไป